C D E F G H
อ่าเขียน H เขียนยังไง
H เขียนแบบ
H
หืม
H เขียนยังไง
H เขียนแบบ ตัว
H มีคำอะไรบ้างที่เคยใช้
อะไร H มีคำเอิ่ม มีคำ แบบ แบบที่ เอิ่ม
จำได้ไหม H
จำ H A B C D E F G
H เขียนยังไง
S H H H
ขีดลงไม่ใช่เหรอ
ขีดลง ขีด
อ่า แล้ว E อีกขีดหนึ่งไม่ใช่เหรอขีดขีดคู่แล้วก็ขีดกลางแนวนอน ขีดลงไม่ใช่เหรอ ขีด แล้วก็ตรงไหน
อืม
เออเนี่ย H H แล้วอะไรต่อ
H แล้ว
H แล้วอะไร ต่อ
E F G
เอาไล่ใหม่
A B C D E F G G H I one two sing เหลือ sing
อะไร
sing
ไม่ใช่สิ A B C เอาใหม่เอาภาษานี้สิเอาศัพท์นี้สิ
A B C D E F G H I
H I ใช่ไหมครับ
H I one
วอนอะไร หึ ใครสอนพัดครับ
อืม
มีคุณครูสอนไหม ป๊าป๊าไม่ได้เรียนมา
มีอยู่ now now ครับ
อะไรเนา
ปัดไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะท่องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พัดท่องเพลงของพัดสิอ่ะ
A B C D E F G H I one two sing
ก็เขียนได้ไหมท่องนะครับ
sing เขียนไม่ได้อ่ะ
เอา เขียนไม่ได้ เดี๋ยวปิดก่อนนะพวกนี้ ดูทำไม ไม่ให้ดูครับ
อืม
A B C D E F G H I I อยู่ไหนครับ
I อยู่นี่
I I อยู่ไหนเมื่อกี้เขียน H แล้ว
H I อยู่นี่
เออ I แล้วต่อตัวต่อไป J
J
K
K
L
L L
L เขียนไง L เขียนเป็นหรือเปล่า
เป็น
อ้าว L แล้วอะไร
L แล้ว M
M N N แล้วอะไร
N O
O เขียนไง เขียนเป็นหรือเปล่า O อ่ะ ให้สอนไหม
ไม่
ไม่ O แล้วอะไร
เขียนเป็นอยู่เลย
P
P
P แล้ว
เหมือนชื่อเลย P
P แล้วอะไรต่อ
L
เฮ้ย เดี๋ยวสิ P แล้วอะไรต่อ
U
P แล้ว
P L U S
อะไร Q
Q Q เขียนแบบไหนเนี่ย
Q แล้วอะไรต่อ
Q แล้ว เอิ่ม
จำได้ไหมครับ จำไม่ได้เริ่มใหม่
Q
A ใหม่
จำไม่ได้ A B C D E F G H I one two
ขนาดร้องเพลงจำไม่ได้เลย งั้นไม่ต้องร้อง งั้นท่องเลย A B C ท่องใหม่
A A B C E F
เดี๋ยวเดี๋ยวมัวแล้ว
G
เอาใหม่
A B C D E F G H
H แล้วอะไรครับ
I
อืม
W
J
J K L M N O P Q R
อ่า R เขียน
R แบบไหนอะ
R R แบบตัว P แต่มีหาง เขียนเหมือนตัว P เห็นตัว P ไหม ตัว P เนี่ย เขียนเหมือนตัว
P
P แต่มีหาง จำได้ไหมครับ
อืมแบบนี้เหรอ
เขียนเหมือนตัว P แต่มีหางครับ
หางแบบไหนอ่ะ
เขียนตัว P ก่อนนะ เขียนตัว P แล้วมีหางงอกออกมาข้างหลังอะ นั่นคือตัว R แล้วหางข้างล่างไง
หางข้างล่างแบบนี้เหรอ
พูดไม่เพราะเลยครับ นี่ไงครับใช่หรือเปล่าครับ
เหรอ น่าจะใช่
น่าจะใช่นะ ไม่ใช่ได้ยังไง ไม่เงกตีหัวเลย
A B C D E F G H I
J H I
J I
J
J
K
K L M N O P Q R S T
เขียนเป็นด้วย T อ่ะ
T เอาไว้ของเล่น
T อะไรต่อ
S A B C D E F G H E ไม่ใช่ I one O
วอนอีกแล้ว วอนอะไร เอาไหม
A B C D E F G H
I
I
J
J K L M N O P Q R S T U V
อืม อะไรหายไป อ่าเขียน
V V
เอาเขียน V จำได้ป่ะ V อ่ะ เดี๋ยว นี่มันตัวอะไร
อืม Y
Y อะไรมันหายไป
อื
Y ยังอยู่
ม
Y มีอยู่นี่ ลบออก
อ๋อ
V ไม่ได้เขียนอย่างนี้ ให้เขียน V เวลาลบลบยังไงเนี่ย ลบถูมันสิ ตรงเนี้ย ตรงที่มันต้องการจะลบไปถูมันสิ เนี่ย ไม่ต้องไปถูตรงอื่นหรือถูตรงนี้
อืม
ยังลบไม่ดีเนี่ย เอาเขียน V เขียนเหมือน W แต่มีแค่ มีแค่ตัวเดียว เออ ก็เขียนเป็นนี่ V อะไรต่อ
V แล้ว A B C
โอ้ย
D E F G H I
H อะไร
H
I
I Y
J
J K L M N O P Q R S T U V W X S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 
X เอาเขียน
S
X
S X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 
ตลกแล้ว S เขียนไปแล้ว
X
ยังไม่ได้กลับบ้านถูตรงไหน ให้ถูตรงไหนครับ
ตรงนี้
ถูตรงที่พัดจะลบก็ลบตรงนั้นแล้วก็ถูออกไปครับ พอ นี่เลอะโต๊ะป๊าหมดแล้วนะครับ เอาอะไรหายไปตกลง
อืมมี R อืม
W
W
X
X
เออ X เขียนยังไง
X เขียนแบบ
กากบาทจำได้ไหมครับ X อะ เขียนเป็นหรือเปล่า X อะ เขียนเป็นหรือเปล่าครับ
เป็น
แบบไหน
แต่ แบบนี้
ถูกใช่ไหมครับมั่นใจไหมครับ
อืม มั่นใจ
เออ ครบหรือยัง
แต่มันเหมือนหัวเซนเฮดเลยอะ
อ่า ไป เนี่ย เขียนเสร็จแล้ว ทีนี้พัดเอาไประบายสี
A B C D E F G H I Y
ให้ช่วยเคาะไหมครับ
ไม่
เอาใหม่สิ
A B C D E F G H I
J
J K L M N O P Q R S T U V W X Y N หมดหมดแล้ว
Y Y อะไร X Y อะไรครับ
X Y หมดแล้วอะ
X Y แล้วก็ C เอ
C
อ แค่นั้นเอง ไประบายสี